คิดว่าการควบคุมเสียง 4 โซน แยกกันนั้นยุ่งยากไหม วันนี้เราจะพิสูจน์ให้ดูว่าด้วย Fonestar เครื่องเสียงจากสเปน กับ แอมป์ PROX-240Z ลำโพง Sonora Series Sky Series การแยกโซนเสียงง่ายกว่าที่คุณคิด การต่อนั้นง่ายแค่ 3 ขั้นตอน ขั้นที่ 1 เชื่อมต่อลำโพง Sonora Series Sky Series เข้ากับแต่ละโซน ผ่านระบบ 100 โวลต์ไลน์ขั้นที่ 2 ปรับสวิตช์โซนที่ต้องการเปิดปิดบนหน้าจอควบคุม ขั้นที่ 3 ปรับระดับเสียงแต่ละโซนตามความต้องการ เท่านี้เอง ไม่ต้องใช้อุปกรณ์เพิ่ม ไม่ต้องโปรแกรมให้ซับซ้อน ทำไมถึงง่าย มีปุ่มชัดเจน แยกแต่ละโซนกัน เปิดปิด on off ได้ตามความต้องการ ระบบบลูทูธสามารถเชื่อมต่อไร้สายผ่านบลูทูธได้ทันที ปรับเสียงอิสระ แต่ละโซนปรับความดังได้แยกกันตามความต้องการ ช่อง Mic Input สำหรับเสียงประกาศฉุกเฉิน
นี่คือการ test ประกาศฉุกเฉิน
อุปกรณ์น้อย ใช้เพียงสายลำโพงและไขควง เหมาะกับโรงพยาบาล โรงเรียน สำนักงาน โรงแรม และห้างสรรพสินค้า ใช้ได้ทั้งในและนอกอาคาร เพราะลำโพงติดเพดาน Sky Series มาตรฐานกันน้ำและฝุ่น IP65 ส่วนลำโพงติดผนัง Sonora Series มาตรฐานกันน้ำ IP66 ที่ให้เสียงชัดเจน ชุดนี้บอกเลยว่าควบคุม 4 โซนง่ายจริง ไม่ซับซ้อน สนใจปรึกษาฟรี ติดต่อเราได้ที่บริษัท Soundrepublic ครับ